สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมวันนี้อาจจะมาเจอเจอกันในเวลาที่แปลกออกไปนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งจะสอบเสร็จเมื่อตอนเย็นนะครับผมแล้วก็ได้มีข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ Advance เนี่ยมานะครับผมเรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่เลยพอสมควรนะครับผมเป็นเกี่ยวกับเอ่อจะมีเป็นตัวละครใหม่นะครับผมสองตัวนะแล้วก็มีการปล่อยสัตว์เลี้ยงใหม่ออกมาแล้วนะครับผมพร้อมความสามารถซึ่งนะครับผมเราเคยพูดกันไปว่ามันจะเป็น pumpkin หรือว่าฟักทองนะครับผมแต่มันก็เปลี่ยนชื่อเป็นเอ่อ Punkin นะครับผมแล้วมันก็เป็นตัวคล้ายๆกับตัวคล้ายๆกับตัวอะไรเขาเรียกว่าตัว raccoon หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเนาะแล้วก็ความสามารถของตัวละครใหม่ผมบอกได้เลยว่ามีเป็นสกิลกดใช้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบค่อนข้างที่จะสกิลแบบบ้าเลือดบ้าระห่ำมากๆนะครับผมจะบ้าระห่ำยังไงก็เดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมก็เอ่อเมื่อตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับผมมี น้องๆนะครับผมทักผมมาบอกอ่ะทักมาบอกผมว่าพี่คาตานะ Blood Moon มันกลับมาแล้วนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมมันกลับมาแล้วแล้วมันก็ยังมีสิ่งที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกอยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็คือ ชุดเซตที่ใช้พิมพ์เขียวนะครับผมใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดกลับเป็นสีแดงนะครับผมไม่ใช่สีทอง นะครับแปลกไหมแต่ว่าสีทองนี่คือมีเอฟเฟกต์นะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าทางเอ่อทาง จี เอ็ม เขาก็ยังไม่ได้บอกยังไม่ได้บอกแบบ ยังไม่ได้มาออกมาประกาศอะไรนะครับผมถ้าถ้ามันบั๊กจริงๆอ่ะเขาน่าจะประกาศตั้งแต่ตอนประมาณเที่ยงเที่ยงเย็นๆแล้วนะครับผมตอนนี้เขาก็ยังไม่ไม่ได้เอามาออกมาประกาศอะไรนะครับผมหรือว่าผมไม่ทราบเองไม่รู้นะเพราะว่า ผมก็ยังไม่เห็นว่าจะออกมาพูดอะไรเหมือนกันนะครับผมเนาะเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรียงตามรอบที่แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นสีที่ใช้เป็นเขียวน้อยมากที่สุดนะครับผมก็จะเป็นเซตสีน้ำเงินม่วงเลยนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเอ่อจะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ เอ่อสีทองเนี่ยจะเป็นอันที่ใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดนะครับผมก็ยังไม่ทราบว่าอันนี้คือเป็นการสลับหรืออะไรนะครับผมแต่ไฮไลท์เลยก็คือตัวนี้เลยนะครับผมเป็นคาตานะ Blood Moon นะครับผมไม่ได้อยู่ในตู้แต่ว่า จะใช้ลูกแก้วแล้วก็พิมพ์เขียวในการแลกนั่นเองนะครับผมก็เอาจริงผมอยากได้สีทองนะแต่ว่ามันแบบผมยังไม่รู้ว่า จี เอ็ม จะดึงกลับหรือเปล่านะเพราะว่า เอ่อยังไม่ทราบว่าแบบจะดึงกลับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสี ถ้าเรียงตามมันก็ต้องเป็นสีไอ้นี่ดิสีม่วงแต่ว่าสีม่วงมันไม่ได้สลับกับสีสีทองเข้าใจปะมันเป็นสีแดงที่สลับกับสีทองมันก็ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับผมค่อนข้างที่จะแปลกเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไหนๆก็มาลองแลกเป็นตัวสีทองไปแล้วกันนะครับผมเพราะมัน มันถูกขนาดนี้เลยท่านผู้ชมอ่ะลองแลกไปมันจะได้จริงปะวะ มันได้จริงนะท่านผู้ชมเป็นเซต Golden Samurai นะฮะ เอ้ย อันนี้คือได้ได้จริงๆเหรอ <laughs> งงเลยท่านผู้ชมมันแบบ แล้วชุดมันมีเอฟเฟกต์มันเนี่ย เอาเชิญอะไรครับเนี่ย <laughs> ชุดมันมีเอฟเฟกต์ไหมครับเนี่ยเอ้ยชุดมันก็มีเอฟเฟกต์นี่หว่าท่านผู้ชมดูดิ เอฟเฟกต์เหมือนกับตอนแรกที่เข้ามาเลยนะครับโหค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมต้องมารอดูกันว่า จี เอ็ม จะดึงกลับแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดอื่นหรือเปล่านะครับผมแต่ผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะหรอกแต่มันก็ คนที่สุ่มตู้ที่แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเนาะก็โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ Advance กันดีกว่านะครับผมแล้วก็ ผมจะมาเปิดกล่องนะครับผมเปิดกล่องที่หลายๆคนก็น่าจะเปิดกันไปแล้วแหละนะครับผมเป็นกล่องฉลองครบรอบสามปี Free Fire นะครับผมภายในกล่องจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวสารเซิร์ฟ Advance กันก่อนเลยนะครับผมเป็นตัวละครใหม่แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผมและนี่จะเป็นลักษณะหน้าตานะครับผมของตัวผู้หญิงใน patch ใหม่เลยนะครับผมก็มีชื่อว่าอะไรเนี่ยมาดามฟาร่านะครับผมเป็นมาดามฟาร่านั่นเองนะครับผมก็ เป็นตัวผู้หญิงนะครับผมที่อยู่ใน patch ถัดไปเลยนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมออกแนวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะครับผมนี่เป็นไงมีท่าควงปืนฉีดน้ำด้วยนะครับผมนี่เป็นหืมอย่างเฟี้ยวนะครับผมค่อนข้างจะน่ารักมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีสิ่งที่พิเศษเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของลายหน้านะครับผมที่มีเพิ่มเป็น option เข้ามานั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่มีลายหน้านะครับผมน่าจะเป็นตัวแรกเลยนะครับผมตัวแรกของเกมเลยนั่นเอง นะครับผมเนาะสกิลก็จะเป็นสกิลแบบว่าอ่าสกิลปกตินะครับผมเป็นสกิลติดตัวนั่นเองนะครับผมไม่สามารถกดใช้ได้เป็นสกิลแบบใช้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันที่หลังและนี่จะเป็นลักษณะของตัวผู้ชายนะครับผมหน้าตาก็ดูแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบคนที่แบบเอ่อขี่ chopper ฮาร์เลย์อะไรพวกนี้นะครับผมดูแบบออกแนวนักเลงนักมวยปล้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับผมว่าสกิลของเจ้าตัวผู้ชายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบ้าคลั่งมากๆเลยนะครับผมบ้าคลั่งยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะคร่าวๆก่อนนะครับผมเนาะแล้วก็ลักษณะสัตว์เลี้ยงนะครับผมจากที่เราเคยพูดไปว่ามันจะเป็นเหมือนกับฟักทองนะครับผมอันนี้มันชื่อพันคินนะครับผมไม่ใช่พัมคินนั่นเองเนาะก็เอ่อชื่อเปลี่ยนแล้วก็ลักษณะก็ออกมาเป็นแรคคูนเฉยเลยนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าสกิลจะเป็นอย่าสกิลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาฟังกันนะครับผมเดี๋ยวดูดูแบบลักษณะกันคร่าวๆไปก่อนนะครับผมก็ออกแนวแบบว่าคือเหมือนกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยเขาทำมาคู่กับไอ้เจ้าตัวเอ่อเจ้าตัวผู้ชายนะครับผมที่เป็นแบบเอ่อนักเลงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยค่อนข้างที่จะน่ารักอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนี่เป็นไงหืมสะพายกีตาร์ด้วยโคตรเท่นะครับผมนะก็โอเคท่านผู้ชมก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปอ่าพูดถึงในส่วนของตัว อะไรกันก่อนดีเอาเป็นสกิลกันก่อนดีกว่านะครับผมก็สำหรับสกิลนะครับผมของเจ้าตัว ตัวผู้หญิงนะครับผมเป็นไดอาน่านั่นเองนะครับผมชื่อว่าไดอาน่าเออผมลืมชื่อมันนะครับผมสกิลของไดอาน่านะครับผมเขาบอกว่าคืออันนี้นะผมแปลมามันยังค่อนข้างที่จะกำกวมกำกวมอยู่นะครับผมเป็นเกี่ยวกับ ลดความเสียหายจากการตกจากที่สูงนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเวลาในการฟื้นตัวนะครับผมฟื้นตัวที่ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นพันยาหรือว่าเป็นเอ่อ ยังไงอ่ะเป็นพันยาหรือว่าเป็นการแบบว่าฉีดยานะครับผมอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมต้องมารอเล่นกันอีกทีนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยลดการ หดตัวในการเคลื่อนที่อะไรวะ <laughs> อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมต้องรอแปลเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมรอแบบภาษาไทยเวอร์ชันภาษาไทยมันออกมา แล้วก็สำหรับตัวผู้ชายนะครับผมความสามารถค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยนะครับผมก็เป็นการอ่าเป็น skill กดใช้นั่นเองนะครับผมเป็นการกดใช้เมื่อหลังกดใช้แล้วเนี่ยจะมีการเสียสละพลังชีวิตนะครับผมสามสิบนะครับผมสามสิบหน่วยเลยนะครับผมสามสิบหน่วยเพื่อเพิ่มความเสียหายนะครับผมยี่สิบให้กับศัตรูนั่นเองนะครับผมเป็นระยะเวลาถึงห้าวินาทีเลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแบบ ค่อนข้างที่จะแบบบ้าระห่ำมากๆเลยนะครับผมเสียพลังชีวิตตัวเองเพื่อเพิ่ม damage ให้กับศัตรูนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแบบแลกกันไปเลยนะครับผมยืนแลกกันแบบ มันๆเลยนะครับผมนะ cooldown นะครับผม cooldown เป็นสามสิบวินาทีสำหรับเลเวลหกนั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับ skill ผู้ชายนะครับผมเรียกได้ว่า skill มันค่อนข้างที่จะแบบ เถื่อนๆมากๆเลยนะครับผมเนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงก็สัตว์เลี้ยงจะมีความสามารถนะครับผมเป็นการลด cooldown นะครับผมลด cooldown ของ ความสามารถในการใช้งานก็คือลดความลดลดเวลา cooldown ในการใช้ skill กดนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ครับผู้ชมก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟ Advance ในวันนี้นะครับผมอันนี้คือเป็นการทยอยลงนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้มันก็ดึกแล้วนะครับผมไม่อยากให้คลิปมันยาวมันจะ render นานนะครับผมเนาะแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าภายในกล่องสุ่มที่เป็นเอ่อกล่องสามปี Free Fire เนี่ย Mark AP เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับผมจะได้เหมือนกับช่องอื่นๆหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไปกันเลยครับผมแต่แต่แล้วนี่ก็จะเป็นกล่องนะครับผมกล่องสามปี Free Fire เลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแพ็กเกจเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลยนะครับผมเป็นรูป AirDrop นั่นเองนะครับผมสำหรับวัสดุวัสดุที่ใช้ก็จะเป็นเอ่อจะเป็นกระดาษลังนะครับผมกระดาษลังแต่ผมบอกได้เลยว่าแพ็กเกจมันสวยมากๆนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับผม ไหนเอ่ยแต่แดนนะครับผมโอ้โห ตุ๊กตาอัดมาอย่างแน่นนะท่านผู้ชมหืมสุดจัดประหลัดบอกนะครับผมเดี๋ยวเรามาหยิบดูตัวแรกกันเลยนะครับผมจะเป็นตัวอะไรเอ่ยเอ่อเป็นตัวน่าจะเป็นเจ้าชิบะหรือเปล่า ใช่เลยนะครับผมเป็นเจ้าชิบะนะครับผม skin ไหนผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมใครจำได้ก็ ฝากบอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม skin เหมือนกับเอ่อมันคุ้นๆนะแต่แบบมันดูไม่ค่อยออกเป็น skin น่าจะเป็น skin ชิบะใส่แว่นนะครับผมในเซตฮิปฮอปนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยตัวถัดไปนะครับผมจะเป็นเซตฮิปฮอปเหมือนกันนะครับผมจะเป็นเจ้า skin แพนด้านั่นเองนะครับผมหืมตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับผมเป็นไงเนี่ย มีถืออมยิ้มด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีสร้อยแบบสร้อยเหมือนของจริงเลยนะครับผมเนาะโห แพนด้าตัวนี้น่ารักมากอะท่านผู้ชมแบบว่า น่ารักจริงๆท่านผู้ชมมีกระเป๋าให้ด้วยนะฮะ เออผมชอบแพนด้าจริงๆท่านผู้ชม ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นเจ้าเสือขาวอะไรเนี่ย จิ้งจอกเงินนะท่านผู้ชมเป็นจิ้งจอกนะครับผมนะโหน่ารักมากๆเลยนะครับผมดูแบบดูเรียบๆนะครับผมแล้วก็ตาคมๆด้วยนะครับผมนี่เป็นไงดูรายละเอียดข้างหลังซะก่อนท่านผู้ชมนี่เป็นไงมีป้ายด้วยนะครับผมป้ายสามปี Free Fire เนาะรายละเอียดข้างหลังก็จะมีเป็นแบบว่ามีเป็นดาบนะครับผมมีเป็นเหมือนดาบเนี่ยอยู่ข้างหลังด้วยนะฮะนี่เป็นไง อย่างน่ารักเลยท่านผู้ชมน่ารักมากๆเลยผมค่อนข้างที่จะชอบสะสมอยู่นะครับผมในส่วนของตัวอ่าตัวพวกอ่าพวกตุ๊กตาตัวนี้นะครับผมเนาะตอนนี้มีชิมะอยู่อีกสองตัวนะฮะตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นเจ้ามิวน้อยนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแม่ไม่ตามันเมาๆอย่างนี้นะครับเนี่ย <laughs> มิวน้อยตามันเมาๆอ่ะท่านผู้ชมนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมภายในกล่องจะมีสี่ตัวนะครับผมมาเราเปิดได้สี่ตัวนั่นเองเนาะ สิ่งที่เหลือนะครับผมจะเป็นจำพวกเอ่อน่าจะเป็นหมวกนะฮะตรงนี้เนาะ ใช่ไหมหมวกนะครับผมหมวกมีอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแถบแถบเหล็กนะครับผมแถบเหล็กติดหมวกเป็น Free Fire ด้วยนะครับผมเป็นหมวกอ่าปีกแบนนะครับผมปีกแบนเหมือนออกแนวแบบฮิปฮอปฮิปฮอปนะครับผมก็ไม่แน่อาจจะแจกด้วยนะฮะ ต่อไปจะเป็นเสื้อนะครับผมเป็นเสื้ออย่างนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง อืมเท่เหมือนกันนะครับผมก็มีเสื้ออยู่เอ่อสองตัว เดี๋ยวเรามาแกะเสื้อกันเลยไหมคือเสื้อเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะแจกดีหรือเปล่านะครับผมก็ ถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์ว่าอยากได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับผมไม่แน่ว่าอาจจะแจกเนาะทั้งเสื้อแล้วก็หมวกด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะอาจจะแจกอ่าแบบว่ากติกายังไงก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับผมดูกระแสก่อนว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้หรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับผมแกะค่อนข้างที่จะ ยากอยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย <laughs> ทำงานคนเดียวก็แบบนี้แหละฮะแกะยากนะครับผมถือกล้องเองแกะเองนะฮะ โหท่านผู้ชม สกรีนมีแบบว่ามีแปะมาให้ด้วยนะครับผมแปะแบบว่าไม่ให้มันแบบลายมันเสียนะครับผมเนาะก็จะมีเป็นตัวอะไรบ้างครับเนี่ยมีเป็นเอ่อเคลลี่นะครับผมมีเป็นมิชาแม็กซิมแล้วก็ฮายาโตะเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะค่ะอีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นลายลายของมีดนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของ Free Fire นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมแหมค่อนข้างที่จะแกะยากอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยมันมันแบบมันแน่นนะท่านผู้ชมโอเคได้แล้วนะครับผมก็เป็นลายแบบว่ามีคำว่าสามปี Anniversary Free Fire นั่นเองนะครับผมก็แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นมีด ประจำเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมหากใครชอบก็หากใครชอบเสื้อแล้วก็หมวกนะครับผมอยากให้แจกก็ฝากคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะขอบคุณนะครับผมขอบคุณทีมงานมากๆนะครับผมที่ส่ง AirDrop มาให้นะครับผมก็ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อ่าทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมแต่ว่าไอ้กล่อง AirDrop เนี่ยมันไม่มีนะครับผมมันไม่มีให้เนาะมีเป็นแบบของรางวัลพวกเนี้ยนะครับผมเป็นพวกอ่าตุ๊กตาเสื้อหมวกอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผมว่ามันเอ่อภายในกล่องเนี่ย Mark AP จะได้อะไรบ้างนั่นเองก็ตามนี้เลยนะครับผมครับผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดกล่องสามปี Free Fire นะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณทีมงานมากๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าผมอาจจะ อาจจะแจกนะครับผมในส่วนของหมวกแล้วก็เสื้อนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตุ๊กตาขอไม่แจกละกันนะเพราะเพราะว่าผมเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันอยู่นะครับผมเนาะอาจจะมีแจกเป็นตัวแจ็คเก็ตด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับผมว่าผมจะแจกเป็นกติกาอะไรบ้างนะครับผมก็ใครอยากได้ก็ พิมพ์ว่าอยากได้ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมเนาะก็มาประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับผมก็ฝันดีนะครับผมฝันดีทุกคนเลยนะครับผมก็นอนดึกมากก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดอ่ากดอะไรล่ะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ไม่พีด้วยนะครับผมดูก็รู้เลยว่าง่วงนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝันดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรู